แต้ว ณฐพร ร่วมวันเกิดไฮโซประณัยหวานใจอบอุ่นพ่อแม่สองครอบครัวพร้อมหน้า หน่อยขีดกลางแอสขีดกลางแมทก็มาร่วมอวยพรด้วย แต้ว ณฐพร ร่วมวันเกิดไฮโซประณัยอบอุ่นพ่อแม่สองครอบครัวพร้อมหน้า โมเมนต์ทั้งหวานและอบอุ่น แต้ว ณฐพร เผยโมเมนต์วันเกิดหวานใจไฮโซประณัย พรประภา นอกจากได้เห็นภาพหวานของทั้งคู่ พร้อมแคปชั่นอวยพรวันเกิดจากแฟนสาวสุดซึ้งมาก ๆ ว่า Wish all your journey would be full of love, love and happiness นะคะ Happy birthday at Pranay นอกจากนั้นยังเผยโมเมนต์สองครอบครัวพร้อมหน้า โดยนอกจากครอบครัวของไฮโซประณัยที่มีคุณพ่อคุณแม่ร่วมฉลองวันเกิดลูกชาย ยังมีพี่พี่น้องๆรวมทั้งไฮโซพกร่วมฉลองวันเกิดน้องชาย คุณแม่นิดของสาวแต้วมาก็มาด้วย ทั้งนี้มีเพื่อนๆคนบันเทิง อาทิ แดง ธัญญา แอฟ ทักษอร แมท พินนี่ หน่อย บุษากร และแฟนคลับเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดไฮโซประณัยกันแบบรัวๆ